สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแต้มพารวยเนาะครับเนาะมื้อนี้บ่าวแต้มก็ได้มาติดตามตัวเลขของพ่อแซงเนาะครับเนาะ พ่อแซงฝันแม่นครับท่านผู้ชม งวดก่อนนั่นก็ถ้ากลับหัวขึ้นก็ถืกจังๆเนาะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ให้เก้าห้า เลขเก้ากับเลขหกมันก็ตัวเดียวกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะคันมันกลับหัวก็ ถืกจังๆครับมางวดนี้พ่อแซงว่าบ่พลาดครับงวดนี้ เต็มๆจังๆเลยครับส่วนตัวเลข หรือว่าความฝันของพ่อแซงเนาะครับตัวสิเป็นตัวใดเดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟังจากปากพ่อแซงนำกันครับพ่อแซงนั่งถ่าอยู่ทางหลังนี่แหล้วเนาะครับเนาะก่อนสิไปก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวแต้มพารวยเนี่ยเด้อครับเด้อไปติดตามรับชมรับฟังจากปากพ่อแซงนำกันเลยครับ
ของเอาไปหลายครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อแซงสวัสดีครับ
อาจารย์แซงได้ครับนี่ สุดยอดครับ มาตามอีกเนาะครับ เอฟ ซี อันงวดที่ผ่านมาครับอู้นิดเดียวเนาะครับ ถือนะครับ ถือให้ เอฟ ซี
คือทอดกาแฟ
เบิ่งนะครับ ครับ อันนี้นี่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 อันเก้ากับหกนี่ที่นี่หันหันมาหันมาหันมา
ถือ หันหน้ามาพี่ค่ะคุณพ่อหันหน้า
หันตัวเลขมาให้เอฟ
หันตัวเลขให้
ซีเบิ่งก่อน
เอฟ ซี เบิ่งนะคะ
นี่นี่นี่ เก้าห้าโอ้คาถาหมุนขึ้นเป็นเลขหกนี่โอ้ครับเต็มเต็มเลยเนาะ โอ้แต่งวดนี่ขอตรงๆนะครับ คุณพ่อแซง เจ็ดสามนี่โอ้ยลดลงจากเป็นหกสามนี่ก็ถือว่า ถูกแล้วครับ แต่มันบ่ขาวตัวนี้ ต้องหมุนขึ้นเนาะครับ คุณพ่อเนาะ
มันถือวุ้นลงเอา
แต่คันถ้าผู้ซื้อเป็นนี่ก็ถือว่ามีโชคใหญ่
น้อยเขาเขาก็รวยเว้ย
เอาสิครับ อันนี้ผีมาบอกเนาะครับเนาะ เอาบ่เป็นหยังดอกครับ แก้มือคือเก่าล่ะครับ เอฟ ซี ให้แก้มือ
ฝันเห็นดอกกาแฟไม่รู้ว่าเอาเอามาเอามาเออกันมาเลยนะเอามามาเปลี่ยนเอาพื้นหนึ่งเมื่อ
เป็นไง บ่ ครับ อืมๆครับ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 
มันก็พื้นว่านี่ซัก
ครับ
ซักก็จะดีดังจะเอาให้
ครับพระแพร่นำโชคเรา เอาครับ อันไผก็มาบอกครับงวดวันที่หนึ่งกันยายนนี่ครับ
ไม่ไง ไม่นวล
ไม่ไม่เพิ่นมาแต่ไสล่ะแม่ยายนวลนี่ครับ
มันบอกน้องแม่
น้องแม่บ่ครับ
เออ
เพิ่นไปไสจังมาบอก
เพิ่นตายอยู่
โอ้ตายแล้วนั่นเห็นบ่ล่ะ
เออเพิ่นตายเพื่อนมัน มองไม่ ว่า
อืม
มองไม่อยู่นั่น
อืม
ไปบอกเก้าสามตัวของตาเก้าสามบ่คือว่า หกสามก็มาอยู่เก้าสิบบาท
โอ้เศร้าได้สิบบาทอืมงวดวังหันครับ
เออ มัน
เอฟ ซี
เอองวดนี้ก็ เก้าหกกับศูนย์เจ็ด
งวด งวดนี้เก้าหกกับศูนย์เจ็ด
เออมา
เอาเว้ารายละเอียดสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับ
เออ
คุณพ่อแซง
แล้วอย่าเก้าสามเบอร์เก้าหกแล้วมีอะไร
แม่นไผมาบอกครับฝันแนวใดครับ
นี่ ไป งวดมันขึ้น เอาหัวตุหัวนะ
เมื่อคืนนี่บ่
เออเขาหัวตุหัวตุกันเลย
ครับ หัวตุกันกับไผครับ
ตุก็ผี
โอ้เอาหัวตุกันเลย ผีมาแต่ไสไอ้ครับพ่อแซง
ผีก็ว่าใช้ผีผู้สาวผู้สาว
อันนี้อันนี้
ผีผู้สาว
ตัวนี้
เออมา
ตัวนี้ฝันเนาะครับพอ
ฝัน
ฝันเมื่อคืนนี่ครับ
แล้วก็ฝันทำ
ตัวนั้นรอบก้อนนี่เห็นจ้าๆกลางเว้น
ครับ
เออ ก็บ่กลางเว้นยังกลางคืนมากลางคืนกลางเว้นเขาเข้ามาซื่อมาเขาเหม็นฮือมาบ้านก็มาบ้านมาว่าอยู่หาหมองเกิดมันบ่มี
หาหม้องไปเกิดบ่ได้
อืมบ่มีอยากมัน
ผีผู้สาวรู้จักกันอยู่บ่ล่ะครับ
ก็บ่จักแล้วมา
โอ้ มาเอาหัวตุเลย
มาเอาหัวมาตุ ตุเฮิงเกิดบ่ของว่าจะคืดบ่บอกเลยบอกเลยคือ
ครับ
มันคือเลขก็คือเอาหัวตัวมันเป็นหกหกนี่
อืม หัวตุกัน
เออเอาหัวตุ
อ้าว อัน เก้าหก นี่มาแต่ไสครับ
เก้าหกไม่ไงวะ
อืม แม่ใหญ่เลามาบอกเนาะ
แม่ใหญ่มาบอก
อืม
อืม กับ ศูนย์เจ็ด นี่ล่ะครับ
เออเก้าหกก็ศูนย์เจ็ด
ผีเอาหัวตุกันนี่เป็นตัวใดล่ะครับบอก
เป็นหกหก
เป็น หกหก
อืม
อืม
เนี่ย
อิหยังอะครับ
ศูนย์เจ็ดกับ
โอ้
หกหกกับ
โอ้ จดไว้เลย
เก้าหก
โอ้ ครับ ๆ เอาบ่เป็นหยัง เพิ่ม หกหก ลงไปอีกนะครับ หางหนึ่ง ของพ่อแซงของเรา เนาะครับ
ว่าบ่พลาดเลย
บ่พลาดเลยบ่ครับ
บ่
หัวตุกันกับผี
เก้าหกกับศูนย์เจ็ด
อันเป็นไดครับ บ่ได้ไป อั่น ขอเลขเอากับพวกผีตายโหงตายหยังต่าง ๆ บ่ครับ
ผีเขามาเอง
โอ้ มาเองเลย
มามาเขามาหา
อืม
มาทุกบ้านนั้นมาทุกคืน
อืม
บักล้านทุกเรื่อง
มาคุมื้อคุคืนเลย
มามาก็มายืนข้างถนน
ครับ
หมาเห่าตรงนั้นบอกเจ้าบอกมึงมาแม่ไม่รู้เรื่องว่า
ครับ <chuckles>
บ่หยานเด้
ครับ
เรียกคนคงบ่หยาน
ครับ
คงเป็นพ่อพี่ครับ
อืม
<laughs> ครับ
อืม
เป็นเจ้าพ่อผีแล้วพ่อผีเลยล่ะ <chuckles>
อืมเขาเอ้ย อืม
มาดูเลยบัดนี้
เอฟ ซี
อืมยังโยมากลัวนะฮอดจากพญาปักเสียมาหา
ครับ
พญาปักเสียกับพญาผู้เรียกพญาเพิ่นมาเบิดมาเพิ่นก็มาฮอดถึงกยุดยุดแล้วเพิ่นจังไปมาอยากพยายามเที่ยวเพิ่น
อืม ครับ
เอา สามตัวเบิ่งครับพ่อแซง สามตัวเบิ่งครับ
ตามตัวหนึ่งศูนย์เจ็ด
หนึ่งศูนย์เจ็ด
อืม
โอ้ ครับผม เอาเขียนลงมา หนึ่งศูนย์เจ็ด
เอาใส่นี้เลย
เอา เอาใส่ครับ อันตัวนั้นเลย
ก็ตาจะเหมือนกันเลย
จ๊ะ ๆ เลยบ่ครับอืม
เออเด็กหมดเลยมันอยู่
เดี๋ยวได้ครับตัวเลขของพ่อแซงครับท่านผู้ชมครับงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับแคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อเลขสองตัวครับเก้าหกครับเก้าหกแล้วก็หกหกนะครับหกหกเลขสามตัวหนึ่งศูนย์เจ็ดครับหนึ่งศูนย์เจ็ดมักกะจัดคัดกระเบิงเพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะพ่อแซงครับหัวหน้าผีเนาะครับเนาะบ่ย่านเลยครับผีนี่ว่าสั่นมาโลดว่าสั่นครับเอาขอให้มีโชคใหญ่ครับพ่อแซงเนาะครับเนาะ สุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวแต้มพารวยในเด้อครับเด้อสวัสดีครับ